สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาว YouTube คนรักวัวรักควายทั้งหลายครับ วันนี้เป็นวันที่เก้าเอ้ยวันที่สิบครับ วันที่สิบ ของการหย่านมเจ้าอินครับ เดี๋ยวแวบเข้าไปดูแสนดีหน่อยว่าเต้านมเป็นยังไงบ้างครับ เต้านมก็ สภาพปกติครับ ไม่มีบวมไม่มีอักเสบครับ จะมีหย่อนๆหน่อยก็เพราะน้ำนมยังมีอยู่ ตรงนี้ครับอุ้ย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  เขินครับ ยกทรงไม่ได้ใส่ครับ ก็เลยจะเขินๆหน่อย ดูจิมมี่หน่อยครับ จิมมี่บวมขึ้น กว่าตอนให้นมหน่อย แต่จะรอช่วง เขาอ้วนหน่อยครับ ถึงจะเป็นสัตว์นะ ตอนนี้ยังไม่มีอาการครับพี่น้อง เอ้าเจ้าอินมาแล้วครับ ออกไปกินหญ้าแพงโกล่ากลางทุ่งมาครับนี่ เพิ่งกลับมา วันนี้เมนูของวัวก็จะเป็น หญ้าแพงโกล่าแล้วก็หญ้าธรรมชาตินี่นะครับ ที่ขึ้นตามทุ่งนา ตัดให้ครับ ว่าไม่อยากพาไปเดินละ วุ่นวายครับเพราะว่าแสนดีส่งเสียงร้องตลอด สิบวันหลังหย่านมครับ เดี๋ยว จะลองทำการวัดส่วนสูงดูว่าเพิ่มขึ้นหรือเปล่า ก็ยังใส่กรุบไว้เหมือนเดิมครับ กินแบบนี้ไปก่อนครับ เจ้าอินไม่มีปัญหาเรื่องการไปหากินหญ้าครับแต่แสนดีแหละ จะมีปัญหาเรื่องเอานมมาล่อลูกครับ ก็เลย ยังไม่ออกไปครับสลับกัน อยู่ในนี้บ้าง แล้วก็ พาออกไปเดินบ้างครับ ให้ทั้งแม่ทั้งลูกแหละปรับตัวครับ เดี๋ยวไปดูแม่มั่งบ้างครับ หญ้าจะหมดแล้วครับ กินกันสองตัว หัวใหญ่ อันนี้ชอบครับชอบกินหญ้าแบบนี้แหละ มันก็มีหญ้าแพงโกล่าปนอยู่ครับ มันเป็นส่วนที่ หว่านหญ้าแพงโกล่าไม่เต็ม แมงเต็มขาเลยครับ อยู่ในนี้จะกินหญ้า ดีกว่าออกไปเดินครับ ออกไปเดินปุ๊บ พอแสนดีถูกกักไว้ในคอก แสนดีส่งเสียงร้อง พวกนี้ก็หูผึ่งครับ ก็พากันเดินกลับมาอีกละ แสนดีนี่ ตัวป่วนเลยครับ เดี๋ยวพาไปดูควายบ้างครับ ควายเขากินหญ้าอยู่ ผมก็ตัดให้เหมือนกัน ผมจะเก็บหญ้ามาเพิ่มครับ เอามาให้วัว ก็ไปดูว่าควาย กินหญ้าเกือบหมดหรือยัง ถ้าหมดก็จะเพิ่มให้ครับ วันนี้ แดดไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ครับ ไม่เหมือนเมื่อวาน มาแล้วครับ นี่หนุ่มของเรา หญ้าแบบนี้กินไม่ค่อยดีครับ แมลงวันตอมครับ นี่เข้าไปในห้วยมาแล้ว แต่ได้ยินเสียงเครื่องตัดหญ้าก็เลยพากันออกมา หญ้าในกระเพาะยังมีอยู่ครับ เหลือเยอะอยู่ เจ้าคาราบาวนี่เดินอย่างเดียว หญ้ามีเยอะจริงๆ ส่วนหนุ่มกัมนี่ หญ้าไม่ค่อยเหลือแล้วครับ เดินอยู่นั่นแหละ ไม่ยอมกิน ไปบาวไป ไป ไปเร็ว เด็ดหญ้าเนเปียให้คาราบาว อ่ะ ชอบครับหญ้าเนเปีย เดี๋ยวตอนเย็นว่าจะไปตัด ทิ้งไว้ให้ซะหน่อย นิสัยดีครับคาราบาวขึ้นขี่ได้ ส่วนพี่มันนี่ตัวใหญ่ซะเปล่าครับ ไม่ยอมไม่ขึ้นขี่ครับ ครับเอาหญ้าให้คาราบาวครับ เดี๋ยวพี่มันจะเห็น ดูน้องถุงทองหน่อยครับ คาราบาวกับถุงทองนี่ ชอบอยู่ด้วยกันครับเพราะว่าไม่ดุเหมือนกัน นิสัยดีครับ คาราบาว แต่ต้องดูตอนโตอีกทีนึงครับ แต่ที่แน่ๆคือเขายอมให้ขึ้นขี่ เพราะว่าอาจจะโตมาด้วยกันครับ โตมาแต่เด็กเลย เป็นควายลูกคอกครับ เกิดในคอก ทองเหมือนจะมีเหลือบกัดครับ เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับสองตัว สามตัว สี่ตัว อืมไม่ตายครับ โอ้ย ถุงทองหญ้ายังเต็มอยู่ กินหญ้าดีมากครับ หญ้ายังเหลืออยู่นิดหน่อยครับ เดี๋ยวขอเก็บหญ้าให้วัวก่อนนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม เจอกันใหม่คลิปต่อไปครับ บ๊ายบายครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมและ ติดตามกันครับผม ขอบคุณมากๆครับ